ราคาพิเศษทุกคันนะครับ ออกง่าย เครื่องดีเซลกับเบนซินดูไม่ออกนะครับ จะเป็นรถเอาไว้รับส่งพนักงานอย่างเดียวนะครับผม คันนี้จะมีแต่งวีไปนิดหน่อยนะครับผม แถมได้ประตูดูดด้วยนะครับผมไฮเอท 3.0 ปี 17 นะครับ สวัสดีครับ จากเพจ PAWATAUTO นะครับผม วันนี้ผมจะพามาดู Ventury ตัว G นะครับผมจะมี เป็นเบนซินดีเซลนะครับผม คันนี้ ดีเซลปี 16 นะครับผม คันนู้นปี 17 ดีเซลเหมือนกันนะครับ คันนี้จะเป็นเบนซิน 2.7 นะครับผม ความแตกต่างจาก ภายนอกไม่มีนะครับผม เหมือนกันเด๊ะๆนะครับผม แค่แตกต่างกันแค่เครื่องยนต์นะครับ อันนี้เครื่องเบนซินนะครับผม รถ Ventury เบนซินนะครับ คันนี้ปี 17 นะครับผม เป็นรถใช้ในบริษัทนะครับผม รถดูแลดีสวยนะครับ เนี่ยดู ตามเบาะอะไรนะครับผม เบาะอันนี้ตามรอยการใช้งานของ เจ้าของเก่านะครับผม เลขไมล์180,000นะครับ คันนี้คันเบนซินเลขไมล์180,000นะครับผม รถ Ventury ส่วนใหญ่ในเต็นท์เราจะเป็นรถในบริษัทหมดเลยนะครับรถใกล้ๆกันนะครับผม บางคันก็มาล็อตเดียวกันนะครับ นี่ฮะ คันนี้ก็ปี 16 นะครับผม ดีเซลนะครับ นะความแตกต่างไม่ต่างกันเลยนะครับผมระหว่างเครื่องดีเซลกับเบนซินดูไม่ออกนะครับ นี่นะครับผมคันนี้เลขไมล์ อยู่ที่ 192,000นะครับผม เนี่ยนะครับผมเลขไมล์มันจะ ราวๆอยู่ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นรถบริษัทมัน ถึงกำหนดที่เขาเปลี่ยน รถถ่ายรถออกเพื่อที่เอารถใหม่เข้าบริษัทก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเลขไมล์ก็จะอยู่ราวนี้นะครับ จะเป็นรถเอาไว้รับส่งพนักงานอย่างเดียวนะครับผม นี่คันนี้ปี 17 นะครับผม ดีเซล 3.0 มันดูเลขไมล์นะครับ คันนี้ไมล์186,000นะครับผม ไมล์186,000นะครับ เนี่ยสภาพ สวยนะครับผมเหมือนกันทั้ง3คันนะครับผมเนี่ยจอดวางเรียงไว้ให้นะครับ คันนี้ก็เป็น ไฮเอทนะครับผม คันนี้จะเป็นไฮเอทนี่ คันนี้จะมีแต่งวีไปนิดหน่อยนะครับผมเป็น คอนโซล หลังคาแล้วก็เบาะคู่หน้านะครับผม นี่คันนี้ปี 17 นะครับผม แถมได้ประตูดูดด้วยนะครับผมไฮเอท 3.0 ปี 17 นะครับ เลขไมล์ 40,000 หน่อยๆนะครับผมลูกค้าท่านใดหาอยู่ สอบถามเข้ามาได้นะครับผมราคาพิเศษดอกเบี้ยพิเศษนะครับ คันนี้ปี 17 ดีเซลนะครับผม ส่วนคันนี้ปี 16 ดีเซลเหมือนกันนะครับ คันนี้เบนซิน นี่นะครับผมที่ให้ดูแค่3คันตรงนี้มัน จอดอยู่ด้านหลังอยู่แค่ประมาณ3คันนะครับผมมีด้านหน้าอีกนะครับ นี่ฮะ สวยถ้าลูกค้าสนใจอยากดูเนี่ยเข้ามาดูได้นะครับผมที่เต็นท์ภวัตออโต้นะครับเรายินดีให้บริการนะครับผมนี่ก็จะเป็นคอมมูเตอร์นะครับผมดีเซลหมดเลยนะครับผมที่อยู่แถบนี้นี่คือดีเซลหมดเลยนะครับ ดีเซล 3.0 มีทั้งออโต้แล้วก็ manual นะครับผมหาอยู่สอบถามเข้ามาได้นะครับผมเต็นท์ภวัตออโต้เรามีรถตู้มากกว่า 70-80 คันนะครับผมราคาพิเศษทุกคันนะครับออกง่ายดอกเบี้ยก็พิเศษผ่อนสบาย ตอนนี้มาเจตตี้ที่เต็นท์เราโดนจองมาแล้วนะครับผมมีเลิกรับรถต้นเดือนนะครับ ผมว่าจะเอามาเจตตี้มาถ่ายก็ติดจองไปแล้วก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ เข้ามาสอบถามได้นะครับผมโทรเข้ามาก็ได้นะครับเรายินดีให้บริการนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจภวัตออโต้ช่อง YouTube ภวัตออโต้ด้วยนะครับผม